ท่ามกลางคืนที่เงียบสงัดคินเด็กชายผู้มีจินตนาการกว้างไกลมักจะฝันถึงสถานที่แปลกประหลาดเสมอ แต่คืนหนึ่งความฝันของเขาต่างไปจากเดิม เขาฝันเห็นสิงโตตัวใหญ่ ที่มีขนสีทองระยิบระยับยืนอยู่บนยอดเขาสูง สิงโตนั้นดูทรงพลังและน่าเกรงขาม เจ้าคือใครกัน คินถามในฝัน สิงโตตัวนั้นหันมามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งป่าทองคำและเจ้าเป็นผู้ถูกเลือกที่จะร่วมเดินทางไปกับข้า คินตื่นขึ้นจากความฝันด้วยหัวใจที่เต้นแรง เขาไม่รู้ว่าความฝันนี้หมายถึงอะไร แต่มันรู้สึกสมจริงจนเขาอดไม่ได้ที่จะคิดว่ามันอาจจะเป็นมากกว่าฝัน เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เขาเดินเล่นในป่าใกล้บ้าน เขาสังเกตเห็นบางสิ่งแปลกประหลาดต้นไม้ที่เคยเขียวขจีมีประกายสีทองอ่อนๆ เขาเดินตามเส้นทางนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขามาหยุดอยู่ที่หน้าผาหินสูงที่นั่นเองเขาเห็นสิงโตในฝันของเขายืนรออยู่ ข้ามาแล้ว คินพูดเบาๆด้วยความตื่นเต้นและประหลาดใจ สิงโตทองคำมองเขาด้วยดวงตาอ่อนโยน การผจญภัยของเจ้าเพิ่งเริ่มต้นขึ้นจงตามข้ามาคิน และเจ้าจะได้ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในป่าทองคำแห่งนี้ คินรู้ทันทีว่า เขากำลังจะได้เผชิญกับการผจญภัยที่ไม่เหมือนใครการเดินทางของเด็กชาย และสิงโตทองคำเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่คินได้พบกับสิงโตทองคำ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ล้อมรอบตัวเขาพื้นที่รอบๆป่าดูส่องแสงระยิบระยับเป็นสีทองมันเหมือนกับว่าป่าแห่งนี้ซ่อนความลับ และเวทมนต์ที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน เจ้าพร้อมหรือยัง สิงโตทองคำถามพลางมองคินด้วยสายตาที่ทรงพลัง ป่าทองคำแห่งนี้ไม่ใช่แค่ป่า แต่มันเป็นดินแดนแห่งการทดสอบ คินพยักหน้าฉันพร้อมแล้ว เราต้องทำอะไรต่อ สิงโตทองคำพาคินเดินลึกเข้าไปในป่า แต่ยิ่งพวกเขาเดินเข้าไปไกลเท่าไรบรรยากาศรอบๆก็เริ่มเปลี่ยนไปเสียงนกที่เคยร้องเพลงกลับเงียบสงัด และลมที่เคยพัดเบาๆกลายเป็นลมหอบแรงขึ้น เจ้าจะต้องผ่านบททดสอบแรก สิงโตกล่าว ที่นี่มีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่บางสิ่งที่เจ้าต้องค้นหา คินเริ่มมองไปรอบๆด้วยความสงสัย ขณะที่เขาเดินไปตามทางเขาสังเกตเห็นต้นไม้หนึ่งที่มีรากยื่นออกมาอย่างน่าประหลาด มันดูเหมือนจะซ่อนบางสิ่งไว้ใต้พื้นดิน ฉันว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้แน่ๆ คินพูดขณะก้มลงขุดใต้รากไม้นั้น ทันใดนั้นเองเขาพบกล่องไม้โบราณที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้น เมื่อเขาเปิดกล่องออกมาเขาพบแสงทองส่องออกมาในทันทีข้างในกล่อง มีกุญแจทองคำที่ดูทรงพลัง กุญแจนี้คือกุญแจที่จะพาเจ้าไปสู่การทดสอบต่อไป สิงโตทองคำกล่าว แต่เจ้าต้องเตรียมพร้อมเพราะบททดสอบต่อไปจะยากขึ้น คินจับกุญแจทองคำนั้นไว้ในมือรู้สึก ถึงพลังที่แผ่ซ่านออกมาเขารู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ เพิ่งจะเริ่มต้น และยังมีอีกหลายสิ่งที่เขาต้องเผชิญ ฉันพร้อมสำหรับทุกบททดสอบ คินพูดด้วยความมุ่งมั่น สิงโตทองคำพยักหน้าข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าจงเชื่อมั่นในตัวเจ้าเองและพลังที่อยู่ในมือเจ้า ทั้งสองเดินต่อไปในป่าทองคำพร้อมกับกุญแจที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของการผจญภัยครั้งต่อไป หลังจากที่คินได้ค้นพบกุญแจทองคำที่ซ่อนอยู่ใต้รากไม้ใหญ่ เขารู้ว่าการผจญภัยของเขายังคงดำเนินต่อไป และบททดสอบครั้งใหม่กำลังรอเขาอยู่สิงโตทองคำเดินเคียงข้างคินขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าทองคำบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแสงสีทองที่ค่อยๆส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆ เจ้าพร้อมสำหรับบททดสอบต่อไปหรือยัง สิงโตถามด้วยเสียงที่สงบและหนักแน่น คินพยักหน้า ฉันพร้อมแล้วบททดสอบนี้คืออะไร สิงโตทองคำไม่ตอบแต่เพียงชี้ไปที่ขอบฟ้าที่มีประตูใหญ่สีทองตั้งอยู่ประตูนั้นส่องแสงระยิบระยับราวกับมันทำจากแสงอาทิตย์บนประตูมีสัญลักษณ์โบราณที่แกะสลักไว้ลวดลายต่างๆนั้นเหมือนกับกุญแจที่คินถืออยู่ นี่คือประตูแห่งบททดสอบ สิงโตทองคำกล่าวกุญแจที่เจ้าได้ค้นพบจะพาเจ้าไปสู่สิ่งที่ซ่อนอยู่หลังประตูนี้แต่ว่าเจ้าจะต้องเผชิญกับความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจของเจ้า คินมองไปที่ประตูด้วยความตื่นเต้นและกังวลเล็กน้อยเขารู้ว่าการทดสอบนี้ไม่ใช่แค่การค้นหาสิ่งของแต่เป็นการเผชิญหน้ากับความกลัวและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา ฉันจะไม่ยอมแพ้คินพูดอย่างมุ่งมั่น ฉันจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่หลังประตูนี้ คินหยิบกุญแจทองคำขึ้นมาและค่อยๆใส่ลงไปในช่องบนประตูเสียงคลิกเบาๆดังขึ้นก่อนที่ประตูทองคำจะเปิดออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นแสงสว่างที่ส่องออกมาจากภายใน เจ้าจะต้องก้าวผ่านมันไปด้วยความกล้าหาญสิงโตกล่าว จำไว้ว่าเจ้าจะไม่อยู่คนเดียวข้าจะคอยอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ คินสูดหายใจลึกๆก่อนจะก้าวเข้าสู่ประตูที่เปิดออกแสงสว่างจ้าล้อมรอบตัวเขาขณะที่เขาก้าวเข้าไปสู่บททดสอบใหม่ที่รอเขาอยู่ เมื่อคินก้าวผ่านประตูทองคำแสงสว่างจ้าที่เคยล้อมรอบตัวเขาค่อยๆจางลงเผยให้เห็นดินแดนใหม่ที่เงียบสงัดป่าที่เคยเต็มไปด้วยแสงทองกลับกลายเป็นป่าที่เงียบเหงาและมืดมิดต้นไม้สูงใหญ่รอบตัวเขาดูเหมือนจะมืดดำและเต็มไปด้วยเงาลึกลับ นี่คือบททดสอบแห่งความกลัว เสียงของสิงโตทองคำดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจของเจ้า คินรู้สึกถึงความกังวลที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขาทุกย่างก้าวที่เขาเดินเข้าไปในดินแดนแห่งนี้เหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่เฝ้าจับตามองเขาจากเงามืดแต่เขารู้ดีว่าหากเขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวเขาจะไม่มีทางผ่านการทดสอบนี้ไปได้ ทันใดนั้นเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวดังขึ้นรอบตัวเขามันเป็นเสียงของสัตว์ป่าที่เขาเคยกลัวตั้งแต่เด็กเสียงนั้นทำให้เขารู้สึกถึงความกลัวที่เคยฝังลึกในจิตใจของเขา เจ้าจะไม่มีวันเอาชนะความกลัวนี้ได้เสียงในเงามืดกล่าวเยาะเย้ย คินหยุดยืนอยู่กลางป่าและพยายามรวบรวมความกล้าหาญเขารู้ว่าหากเขาปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำเขาจะไม่สามารถผ่านบททดสอบนี้ได้ ฉันไม่กลัวพวกแก คินตะโกนออกไป ทันใดนั้นแสงสว่างจากกุญแจทองคำในมือของคิน เริ่มเปล่งประกายออกมาแสงนั้นค่อยๆขับไล่ความมืดที่ล้อมรอบตัวเขาเงามืดที่เคยหวาดกลัวจางหายไปทีละน้อย แสงสว่างในตัวเจ้าคือพลังที่แท้จริง สิงโตทองคำกล่าว ความกลัวจะไม่มีทางครอบงำเจ้าได้หากเจ้าเชื่อมั่นในตัวเอง คินยิ้มและรู้สึกถึงความกล้าที่เพิ่มขึ้นในตัว เขาเขาเดินต่อไปในป่ามืดด้วยความมั่นใจทุกย่างก้าวที่เขาเดินแสงสว่างจากกุญแจทองคำก็ขับไล่เงามืดที่ขวางทางเขาออกไปทีละน้อย ในที่สุดคินก็ผ่านพ้นบททดสอบแห่งความกลัวได้สำเร็จ เขารู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ยังไม่จบแต่เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า หลังจากที่คินสามารถเอาชนะความกลัวในใจของเขาได้สำเร็จ เขารู้สึกถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นการเดินทางของเขาในป่าทองคำได้พาเขามาไกลเกินกว่าที่เขาคิดไว้สิงโตทองคำเดินเคียงข้าง เขาตลอดเส้นทางขณะที่ป่าเริ่มกลับคืนสู่ความสว่างไสวอีกครั้ง เจ้าทำได้ดีมากคิน สิงโตกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่บททดสอบสุดท้ายยังคงรอเจ้าอยู่ คินพยักหน้ารู้ดีว่าการผจญภัยครั้งนี้ยังไม่จบเขาจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขามุ่งหน้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ขณะที่ต้นไม้รอบตัวเริ่มส่องแสงสีทองอีกครั้ง ในไม่ช้าคินและสิงโตทองคำก็เดินทางมาถึงหน้าผาสูงที่นั่น มีแท่นหินโบราณตั้งอยู่บนยอดเขา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่ที่พลังอันยิ่งใหญ่ของป่าทองคำซ่อนอยู่ นี่คือที่ที่เจ้าจะต้องพิสูจน์ความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ในจิตใจของเจ้าสิงโตกล่าว ถ้าเจ้าสามารถปลดปล่อยพลังแห่งป่าทองคำได้เจ้าจะกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งแสงสว่าง คินยืนอยู่หน้าบัลลังก์หินที่ส่องแสงเบาๆ เขาหยิบกุญแจทองคำขึ้นมา และค่อยๆใส่ลงในช่องบนแท่นหินเสียงคลิกเบาๆดังขึ้น และทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็แผ่กระจายไปทั่วทั้งป่า ต้นไม้ทุกต้นและพื้นดินที่เคยมืดมิดกลับสว่างไสวด้วยแสงทองป่าทองคำได้กลับคืนสู่ความงดงามของมันอีกครั้ง และคินรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ไหลผ่านตัวเขา เจ้าทำสำเร็จแล้ว สิงโตทองคำกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งป่าทองคำ คินรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในตัวเอง เขาไม่เพียงแต่เอาชนะความกลัวของตัวเอง แต่ยังสามารถปลดปล่อยพลังแห่งแสงสว่างในป่านี้ได้สำเร็จ การผจญภัยของคินในป่าทองคำจบลงแล้ว แต่เขารู้ว่าการผจญภัยครั้งใหม่ยังคงรอเขาอยู่ในอนาคต และเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามา เมื่อแสงสว่างจากแท่นหินแพร่กระจายไปทั่วป่าทองคำดินแดนที่เคยเงียบสงกลับมาเต็มไปด้วยชีวิตอีกครั้งต้นไม้ และพืชพันธุ์ที่เคยหม่นหมองกลายเป็นสีทองสดใสทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคินดูเหมือนจะเปล่งประกายด้วยแสงแห่งพลัง เจ้าทำได้ดีมากคิน สิงโตทองคำกล่าวขณะที่มันก้าวเข้ามาใกล้คิน เจ้าได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของป่านี้แล้ว และเจ้าก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งแสงสว่างอย่างแท้จริง คินหันกลับไปมองสิงโตทองคำด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ฉันทำได้แล้วจริงๆ เขาพูดเบาๆขณะที่ความรู้สึกแห่งความสำเร็จแผ่ซ่านไปทั่วตัวเขา ทันใดนั้นเองท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวก็เริ่มส่องประกายเป็นสีทองอ่อนๆ และพายุแห่งแสงสีทอง ก็ก่อตัวขึ้นเหนือแท่นหิน มันเป็นสัญญาณของการยอมรับจากป่าทองคำที่มอบหมายให้คินเป็นผู้พิทักษ์อย่างเป็นทางการ การผจญภัยครั้งนี้สอนให้ข้าได้รู้ว่าความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในตัวเองสามารถนำพาข้าไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ คินพูดพร้อมกับมองไปยังป่าที่ส่องแสงสดใส สิงโตทองคำพยักหน้าอย่างเห็นด้วย เจ้าได้ผ่านบททดสอบทุกอย่างที่ป่าทองคำมอบให้และข้ารู้ว่าเจ้ายังมีพลังที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกมากในอนาคต คินยิ้มและรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในตัว เขาเขารู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ ได้เปลี่ยนแปลงเขาไปตลอดกาลและแม้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะจบลงแต่เขาก็พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การผจญภัยครั้งใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า ฉันจะพร้อมเสมอสำหรับสิ่งที่รออยู่ในอนาคต คินพูดด้วยความมั่นใจ การผจญภัยของคินในป่าทองคำสิ้นสุด ลงแต่เขารู้ดีว่ายังมีดินแดนอื่น ๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้พิทักษ์แห่งแสงสว่าง และเขาจะก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความมั่นใจ